สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องเลาะหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า จากสิมานซ้ำใดเนาะจ้าพี่น้องมาลุ้นไปนำกันเบิ่งจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สำหรับกำลังแรงใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ฮอดหมื่นซับเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะจ้า ตุดไปนำกันเบิ่งจ้าพี่น้อง สิมันอิหยังแน่เนาะจ้ามื้อนี้ เห็ดผึ้งแดงจ้ะ อันนี้ขาที่แซ่บพี่น้อง สองดอก เห็ดผึ้งแดงอีกแล้วจ้ะ อืมเป็น อืมใส่ได้มันพี่น้อง ใส่บ่ได้ละ เสือซะ พอเบาเขียดมาลวงหนาเขาก่อนเนาะแต่พี่น้อง มันบ่ผู้เห็ดแต่พี่เบิ่งกันเนาะ
สวัสดีครับหมานอยู่พี่น้อง พูดอะ เบิ่งในเห็ดก่อ
โอ้เพิ่นหมานอยู่มื้อนี้
ปัว
บอกให้เปลี่ยนตาใหม่นะจ้ะพี่น้อง
เห็ดละโงก
อืม นี่พี่น้อง ตาแดง โอ้ จุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้ว่ามันอยู่ดอกเดียว จังไดเอาพี่น้อง มีปลาเลยพี่น้อง โอ้บานเบ็ดโอ้ ดอกนี้เป็นไง โอ้ใส่บ่ได้จ้ะ อีกสามดอกพี่น้อง โอ้ยดอกนี้เน่าเลยพี่น้อง ขาเน่า โอเคดอกนี้ จ้ะจ้ะ โอ้ยงามเลยพี่น้อง เขียดเถาพี่น้อง แต่เป็นไข่อีกแล้วพี่น้อง เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง อืม เป็นจังไดเนี่ยเขาเหยียบเด้ โอ้ย บ่ได้บ่จ้ะ เห็ดก่อพี่น้อง อันนี้เขาเคลียร์ถือ สามดอก อีกดอกนึง โอ้ อีกดอกนึง เดี๋ยวจะขอเห็ดก่อพี่น้อง ปาดจุ่มยางงามเลย
ก็จะเหลือเห็นแดง
ปาดขาเนี่ย
ว่ะดูหันน่ะจุ่มนึงเดี๋ยวเบิ่งขึ้นแดงต้องแม่นแท้ละพี่น้องไปเบิ่งก่อน
ขายังมันลำมันเหลือปาด
สองอย่าง เห็ดเผิงพร้อม
อืม เห็ดผึ้งอันนี้แซ่บ
กูนะ
มันก็ออกหลายนี่ล่ะผมนี่ก็ออกหลายแท้
เห็นเท่านี้นึงเนาะ พอแล้วพี่น้องโอ้เหี้ย อืมอันนี้เป็นอะไรวะ ไม่นี่
ไม่ครับ
โอ้ไม่นี่เพิ่นจะเป็นหนองเลยพี่น้อง
อืม บ่เอาละ
โอ้นี่อันนึง
เป็นเสือโอ้หนาว
เอ้าอันนี้ก็เป็นคือกัน
ก้อนนี่แซ่บกว่าก้อนใหญ่อีกเด้ มันสิอ่อนกว่ากัน ก้อนใหญ่มันสิแข็ง
หมูเก่าแล้วพี่น้องมันอยู่คนละฟังกัน บางขอนอยู่
เฮ้ยเห็ดถ่าน
ทานหอมเนี่ยเนาะ
เนี่ย
ปาดขาเลย
อืมเห็ดผึ้งจ้ะ
เห็ดผึ้งอีกดอกหนึงพี่น้อง เบิ่งขาลาย
ปลา
ขาเพิ่น
ขาเนี่ย
<laughs> ยาวคักว่ะ
งานขาน้องยุ่ง เอ้ยเอาเห็ดถ่านพี่น้อง กำลังแตก
อันใหญ่บ่
แม่น
อืม
กำลังขึ้นจากดิน ดอกเดียวเนาะ
กำลังสิเกิดแล้ว
พี่น้อง ไม่มองละดอกสิตีอันนี้ก็เห็ดระโงกจ้ะเนี่ย
ของแท้ได้พี่น้องเขามีดอกเดียวเนาะบาท เป็นที่หลังมูจิ
อย่าให้สะเดือดเถอะเว้ยเห็นว่าก็ได้ ก้อยแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ย โอ้แซ่บหนักสิพี่น้อง ครับ เอาขาใหญ่ งามคักงามเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาขาเหลือง พอ เอฟ ซี เลยพี่น้อง เพิ่นสิมาเนาะพุ่นน่ะ ถามข่าวเพิ่นก่อนเด้อ ไปเบิ่งเห็ด เอฟ ซี เฮาพี่น้อง
เต็มตาแล้วสิ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาซะ
โอ้
ใส่ฮอดใจนี่
ได้เห็ดงามตัวน่ะ
ใส่ฮอดใจนี่เอาซ้ำนี่
งามจังเลย
ไป
ได้ฮอดใบตองป่ะ
อืม <laughs> เอาไปแกงใส่กัน
เห็ดขึ้นมางามแท้
อืมอันนี้ก็ได้เห็ดก่อได้เห็ดระโงกเอ้า
อันนี้เอาได้อยู่ตินี่
ไปแกงอยู่ดอก อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมาก
ติ
แซ่บ
นี่คือ
เห็ดอันก้อนอย่างนะเพิ่นนะ
ป้าหนึ่งบอกยายแปรยายแปรอย่าเอา
เห็ดก้อนนาน
ย่านมันหึน
นานยังก็เพิ่นว่า <laughs> บ่หื้นบ่หื้นอันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากเนี่ยแซ่บ
อยู่น้ำเขา
โอ้อันนี้บ่หึนนั่นบ่
แกงแซ่บ แม่น
ยายพ้องบอกข่อยบ่ให้เอา
แกงแซ่บ
เป็นขาขาวเนาะ
ลงเขา ว่างเด้อก้อนหินเด้อเนี่ย อืม เห็ดผึ้งแดงบ่ ผึ้งแดงออกแล้ว
ว่ามื้อนี้สิบ่ให้
มื้อเช้าเดี๋ยวก็ลงไปนี่ละไปหาเห็ด
มาเบิ่งผลงานของเฮาเนาะจ้ะ
หน้าขาวได้น้อยนึงขามาหาเห็ดละโงกอีกนิดโอ้ย
นี่พอบาวเขต นี่ของเฮา นี่ของยาย <laughs> ชีวิตคนเก็บเห็ดพี่น้อง
ม้วนกุ๊บ
<laughs> นั่งกินข้าว อันนี้ก็แม่ค้ากับพ่อค้าคือเก่าแล้วจ้ะนี่ ตลาดหนองบัวแดง
อะไรอ่ะ โอ้
อยู่เด้อจ้ะ
วันนี้ทำไม
ผู้ใดอยาก
ไม่ใช่คนเดิมเลยน่ะ
เห็ดก็ ไปอุดหนุนเด้อจ้ะ ร้านยายหลง
ป้า
โอ้ยยายหลงก็ปวดขาค่ะ โอ้ยโอ้ย
หมานทั้งสอง
โอ้ย
หัว
เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง
โอ้ไปหาบ้านเจ้าสิมาไหมเจ้นะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดี
แม่น
ไปได้กี่จ้ะ
ค่ะ
วันนี้ว่ามาแล้ว
สวัสดีครับ
มาได้
ที่ไปคอกเสียไปแล้วมือเช้าเหี่ยวแล้วบ่ได้มือปวด เออ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวจะได้ปวด